สวัสดีครับ รายการแก้ตรงจุดครับ กับผมธีรพลมีศรีแก้วครับ วันนี้นะครับเราลงพื้นที่มาที่ซอยบางลาครับ จังหวัด ภูเก็ต ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ซอยบางลานะครับ หน้าหาดป่าตองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คุณตำรวจเนี่ยที่ได้เป็นจุดคัดกรองนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเดินในซอยบางลากันครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับก็อยู่กับคุณตำรวจนะครับที่ได้คัดกรองนักท่องเที่ยวเข้าไปในซอยบางลานะครับ ผมอยากจะถามว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะหรือน้อยมากเป็นยังไงกว่าปกติหรือเปล่าครับ
ก็วันนี้ก็ นักเที่ยวปกตินะแต่ว่าดูแล้วมากกว่าเดิมนะครับ
มากกว่าเดิม
นะครับก็ แต่เราก็นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็เทศบาลนะครับมูลนิธิพัฒนาป่าตองแล้วก็ ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็สาธารณสุขนะครับหลายฝ่ายบูรณาการร่วมกันนะครับคัดกรองนะครับคัดกรองให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับแล้วก็ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับจะต้องสวมแมสทุกคนนะครับแล้วก็มี การเว้นระยะห่างนะครับคือไม่จำเป็นจริงก็ต้องเว้นช่วงไว้เว้นระยะไว้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับให้ เศรษฐกิจเดินหน้าไปได้นะครับขอให้ เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับทุกคนปลอดภัยนะครับ
และนี่นะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณตำรวจนะครับที่คัดกรองคนเข้าไปในซอยบางลาครับครับวันนี้นะครับรายการแก้ตรงจุดนะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับธีรพลรายงานอมรรัตน์สุตพันธ์ถ่ายภาพครับ